สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับชาวราศีตุลในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2565 เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับชาวราศีตุลนั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีตุลครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นั้น เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนี่นะครับไพ่ใบแรกนี่ผมให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับนั่นหมายถึงว่าเป็นตัวตนของชาวราศีตุลนั่นเองนะครับไพ่ใบแรกนี่คือไพ่5ดาบนั่นเองที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั่นหมายความว่าชาวราศีตุลสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเรื่องของความขัดแย้งนั่นเองนะครับอาจจะเป็นความขัดแย้งกับคนที่อยู่ในที่ทำงานความขัดแย้งกับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาหรือแม้กระทั่งความขัดแย้งกับทางด้านของญาติพี่น้องนะครับที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไพ่5ดาบนี่นะฮะหมายความว่าชาวราศีตุลนี่นะครับผมเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงเป็นคนที่มีอัตราตัวตนค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับผมแล้วก็บางทีนั้นอาจจะเป็นคนที่เชื่อความคิดของตัวเองหรือว่าเอาความคิดของตัวเองนั้นเป็นที่ตั้งเป็นใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับถัดมานะครับผมก็คือไพ่2ดาบนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่4เนี่ยก็หมายถึงเรื่องของความขัดแย้งเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับทางด้านของงานชีวิตส่วนตัวแม้กระทั่งเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับไพ่2ดาบดังนั้นนะครับทั้งไพ่2ดาบแล้วก็ไพ่5ดาบนี้นะฮะเป็นเรื่องของอุปสรรคนั่นเองนะครับอุปสรรคเกี่ยวกับตัวท่านก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองที่สูงจนเกินไปตามที่ผมได้บอกไปเมื่อครู่นี้แหละนะครับ ฉะนั้นชาวราศีตุลครับหากว่าท่านต้องการอยากจะให้งานของท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นมีความราบรื่นนั่นเองนะครับขอให้ตัวท่านนั้นพยายามที่จะลดตัวตนลดทิฏฐิลงมานะครับผมลดความเชื่อมั่นของตัวเองลงมาจริงๆแล้วคนเรานี่นะครับสิ่งที่เราเชื่ออยู่นั้นบางทีมันอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปก็ได้นะครับเราพยายามที่จะต้องเปิดกว้างให้คนอื่นได้แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะจะเป็นการเช็คว่าความคิดหรือว่าความเชื่อของเรานั้นมันยังถูกต้องอยู่หรือไม่อย่างนั้นนั่นเองและก็การที่เราไปขัดแย้งกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการขัดแย้งกับหัวหน้างานน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ไปถกเถียงมีปัญหากับครูบาอาจารย์อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้นี่แน่นอนนะครับเรารู้ทั้งรู้ว่าเราไปถกเถียงหรือว่าไปขัดแย้งกับคนที่เราไม่มีทางที่จะชนะได้นั้นมันจะเป็นปัญหาต่อการเรียนของเราจะเป็นปัญหาต่อการทำงานของเราค่อนข้างมากนั่นเองนะครับทางที่ดีแล้วนะครับผมชาวราศีตุลให้ท่านนั้นปรับลดอัตราของตัวเองลงแล้วการทำงานของท่านนั้นจะหมดปัญหาไปหรือว่ามีปัญหาน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ คราวนี้ถ้าดูดวงของชาวราศีตุลต้องบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นชาวราศีตุลนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงานมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตและมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะหลายๆท่านนี่นะครับผมการใช้เงินนั้นต้องมีการจำกัดจำเคียแล้วก็ประหยัดมากๆเลยบางท่านนั้นบอกว่าหาเงินเข้ามาได้เนี่ยไม่พอกับค่าใช้จ่ายรายเดือนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับการเงินติดขัดค่อนข้างมากๆเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองเอาล่ะนะครับชาวราศีตุลมาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนี่คือไพ่ Wheel of Fortune นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่10ไพ่ใบนี้จะแปลความหมายเป็นไทยของเราอาจจะบอกว่าเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาเป็นกงกรรมกงเกวียนหรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของโชคชะตาราศีอะไรต่างๆก็ตามแต่นะครับแล้วแต่ท่านจะแปลความหมายไปนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือเมื่อไพ่ใบนี้มาปรากฏครับชาวราศีตุลนั่นหมายความว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 เนี่ยอะไรดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับโชคจะเริ่มเข้าข้างท่านแล้วล่ะนะครับชาวราศีตุลต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าก่อนที่จะเจอเรื่องดีๆนั้นมักจะเจอเรื่องร้ายๆก่อนนะครับมักจะมีอะไรปัญหาเกี่ยวกับการทำงานปัญหาเกี่ยวกับการเงินปัญหาเกี่ยวกับการค้าการขายปัญหาเกี่ยวกับความรักอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่หลังจากนั้นแล้วอะไรต่างๆนั้นมันจะเริ่มดีขึ้นเห็นๆโดยเฉพาะยิ่งตั้งแต่วันที่ 7 หรือว่าวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับจริงๆแล้วนะครับชีวิตของคนเรานี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าไม่มีใครนะครับโชคดีเสมอไป และไม่มีใครนะครับโชคร้ายตลอดไปด้วยนะครับคนเรานั้นจะเจอทั้งทุกข์จะเจอทั้งสุขนะครับปะปนผสมผสานกันไปเป็นปกติเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าในช่วงของกลางๆเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นโชคเป็นโอกาสของชาวราศีตุลนั้นจะได้พบกับเรื่องดีๆท่านจะมีความโชคดีเกิดขึ้นในตัวท่านอย่างแน่นอนการงานที่มีปัญหาชีวิตที่มีปัญหาความรักที่มีปัญหานั้นก็จะมีทางออกที่ดีสำหรับชาวราศีตุลอย่างแน่นอนเลยนะครับเอาละคราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของการงานของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านมีไพ่งานอยู่หลายใบเหมือนกันนะครับอย่างเช่นไพ่ใบนี้นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่คือไพ่2ไม้เท้านั่นเองถ้าเป็นไพ่ไม้เท้านี่นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของงานนะครับไพ่2ไม้เท้านี่ก็ถือว่าเป็นไพ่งานที่เป็นมุมบวกชาวราศีตุลนั้นมีโอกาสสูงมากเลยนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตัวท่านเองนั้นจะได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติหรือว่าบางท่านนั้นทำงานกับบริษัทต่างชาติอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับบางท่านนั้นอาจจะได้งานใหม่แล้วก็มาทำงานกับบริษัทต่างชาติอย่างนี้ผมมองว่าถ้าชาวราศีตุลนั้นทำงานร่วมกับชาวต่างชาตินั้นจะถูกโฉลกนะครับการงานของท่านนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนและไพ่สองไม้เท้านี่นะครับชาวราศีตุลบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับอย่างเช่นไปทำงานต่างประเทศหรือว่าบางท่านนี่มีโอกาสนะครับผมที่จะไปสร้างครอบครัวที่ต่างประเทศเลยมีแฟนมีครอบครัวเป็นชาวต่างชาติอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับไพ่ใบนี้และไพ่สองไม้เท้านี่ยังหมายความว่าชาวราศีตุลนี่นะครับท่านจะมีคนที่เป็นแบ็คอยู่ข้างหลังนะฮะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือมีคนให้ความช่วยเหลือผลักดันในหน้าที่การงานของท่านดังนั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นก็มีสูงมากๆเลยนะครับส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็หมายความว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นน่ะน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับจะมีคนที่มาติวให้จะมีคนที่มาคอยดูเรื่องของการเรียนให้นะครับมาช่วยกันมาผลักดันท่านให้ประสบความสำเร็จนั่นเองเพราะว่าน้องๆนักเรียนในหลายท่านนั้นนะครับอย่างเช่นจบป .6 ก็จะต้องไปสอบเข้าต่อเรียนม .1 อย่างนี้คนที่จบม .3 ก็จะไปเรียนต่อม .4 คนที่จบม .6 ก็จะเอนทรานซ์เข้าสู่มหาวิทยาลัยอย่างนี้นะครับในช่วงนี้อาจจะมีการติวเข้มเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาสอบแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมเอากำลังใจช่วยกันแล้วกันนะครับคราวนี้มาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนี่คือไพ่ Knight of Wands นะครับก็คือไพ่อัศวินถือไม้เท้านั่นเองนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นั่นหมายความว่าชาวราศีตุลนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์การงานของท่านนั้นจะไม่ได้อยู่กับที่จะไม่ได้นั่งโต๊ะอยู่กับที่แม้ว่าจะนั่งโต๊ะอยู่กับที่แต่ว่าจะต้องติดต่อสื่อสารกับแผนกต่างๆหรือว่ากับหน่วยงานอื่นๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วมีโอกาสที่จะได้ไปพบปะพูดคุย เสนองานกับลูกค้านะครับผมในลักษณะแบบนี้จริงๆแล้วชาวราศีตุลนั้นเป็นคนช่างพูดช่างคุยเป็นคนมีเสน่ห์ในการพูดเวลาที่นำเสนออะไรต่างๆนี้นะครับชาวราศีตุลนั้นจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเป็นคนที่พูดมีเหตุมีผลน่าเชื่อถือดังนั้นนะครับลูกค้าหรือว่าคนที่ได้ฟังแล้วมีโอกาสที่จะคล้อยตามคำพูดของชาวราศีตุลได้มากเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ คราวนี้มาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่สองดาบเมื่อครู่นี้ผมพูดถึงไพ่สองดาบไปว่าเรื่องของความขัดแย้งนั่นเองนะครับแต่ว่ามุมดีของไพ่สองดาบก็หมายความว่าชาวราศีตุลที่ทำการค้าการขายอย่าลืมนะครับให้นึกถึงเรื่องของโลกโซเชียลนะฮะนั่นหมายถึงเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนั่นเองนะครับอาจจะมีเพจของตัวเองมีช่อง YouTube ของตัวเองมี TikTok ของตัวเองหรือว่าจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับเกี่ยวกับการค้าการขายการ PR เกี่ยวกับสินค้าของท่านอย่างนี้ขอให้ใช้ช่องทางของโลกโซเชียลจะมีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับผม คราวนี้ไปคุยกันถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าพูดถึงไพ่2เหรียญนี่นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี้นะฮะก็หมายความว่าชาวราศีตุลในช่วงที่ผ่านมามาจนถึงในช่วงของวันที่7ที่8เดือนกุมภาพันธ์นี่นะครับก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าการเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะฝืดเคืองหนักนะครับบางท่านนั้นต้องไปหยิบยืมคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นบางท่านนี่นะครับผมสำหรับไพ่2เหรียญใบนี้ก็อาจจะหมายความว่าท่านไม่ได้ไปหยิบยืมคนอื่นแต่ว่าจะมีคนอื่นนั้นมาหยิบยืมเงินท่านแต่ว่าการที่ท่านนั้นจะให้ความช่วยเหลือใครนี่ต้องดูหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าเขาพอมีกำลังที่จะส่งคืนเราไหมโดยส่วนมากแล้วคนเรานี่นะครับเวลามากู้ยืมเนี่ยพูดอะไรก็ได้นะครับผมรับปากทุกอย่างเลยนะฮะเพื่อเขาอยากจะได้แต่พอได้ไปแล้วนี่นะครับคนละเรื่องเลยนะฮะคราวนี้บางคนนี่นะครับผมให้เพื่อนยืมเงินเนี่ยต้องเสียทั้งเพื่อนสูญทั้งเงินในลักษณะแบบนี้ก็มีมาเยอะแล้วแม้กระทั่งญาติพี่น้องด้วยกันนี่นะครับมากู้ยืมเงินไปแล้วนี่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืมดังนั้นท่านต้องดูให้ดีนะครับว่าเขายืมไปแล้วเขาจะคืนได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนไพ่2เหรียญนี้อีกความหมายหนึ่งนั้นหมายความว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับบัญชีหรือว่าการเงินเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยท่านไม่ตกงานไม่ว่างงานหรอกแต่ว่างานจะยุ่งมากๆงานจะเยอะมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่อย่างนี้ก็แล้วกันให้เราคิดมุมบวกนะว่าเรามีงานทำในช่วงนี้ดีกว่าตกงานดีกว่าว่างงานนะครับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะต้องคิดมุมบวกกันแล้วกันนะครับสู้ต่อไปนะฮะชาวราศีตุลที่ทำงานทางด้านนี้คราวนี้มาที่ไพ่การเงินใบใหญ่นะครับผมมาที่ไพ่ใบนี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะนี่คือไพ่8เหรียญนั่นเองนะครับถ้าเป็นไพ่8เหรียญนี่หมายความว่าชาวราศีตุลนั้น มีโชคนะครับมีโชคตั้งแต่เรื่องของการเสี่ยงดวงแล้วก็มีโชคในการลงทุนด้วยนะครับบางท่านที่ลงทุนในตลาดทองในตลาดหุ้นลงทุนในคริปโตลงทุนในบิตคอยน์นี่นะครับผมท่านมีโอกาสนะฮะที่จะได้ผลกำไรก้อนใหญ่นะครับผมมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับชาวราศีตุลบอกได้เลยนะฮะและนอกจากนั้นท่านที่ต้องการอยากจะเสี่ยงดวงท่านยังมีไพ่ Wheel of Fortune ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 10 เป็นไพ่บทสรุปนี่นะครับมาคูณ 2 กับไพ่8เหรียญนี่นะครับเป็นการเพิ่มกำลังให้กับโชคในการเสี่ยงดวงของชาวราศีตุลด้วยนะครับดังนั้นในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 นั้นชาวราศีตุลมีโอกาสนะครับผมที่จะได้โชคลาภมีโอกาสที่จะถูกหวยมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่นั่นเองนะครับแต่ขออนุญาตทำความเข้าใจกับชาวราศีตุลสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นโชคเป็นดวงที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงดวงอะไรทั้งหลายนี้นะครับแม้ว่าท่านจะเกิดราศีตุลเหมือนกันนี่นะครับผมแต่ว่าพื้นดวงของท่านโชคชะตาของท่านหรือว่าบุญกุศลที่ท่านได้สั่งสมมานั้นอาจจะไม่เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นบางท่านนั้นอาจจะได้เงินก้อนใหญ่บางท่านได้ปานกลางบางท่านนั้นได้เล็กน้อยบางท่านอาจจะไม่ได้เลยขึ้นอยู่กับโชคชะตาของแต่ละบุคคลอีกส่วนหนึ่งนะครับผมนี่คือการดูดวงแบบภาพรวมๆของชาวราศีตุลให้กับคนหมู่มากนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าต้องการอยากจะดูดวงแบบเจาะลึกนะฮะโดยส่วนตัวของท่านก็เข้ามาคุยกันกับผมทางไลน์ได้เลยนะครับชาวราศีตุลครับคราวนี้นะครับไปที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนี่คือไพ่ King of Pentacles นี่คือไพ่การเงินที่ดีที่สุดหรือว่าไพ่การเงินที่ใหญ่ที่สุดนะครับในสำรับของไพ่ยิปซีไพ่การเงินในไพ่ยิปซีนี่นะครับมีอยู่ 13-14 ใบนี่นะฮะไพ่ใบนี้ King of Pentacles นี่ถือว่ารวยที่สุดแล้วนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับไพ่ใบนี้นั้นค้าขายอะไรก็รวยนะครับทำอะไรก็จะรวยนะครับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์โชคเข้าข้างท่านแล้วนะครับชาวราศีตุลบอกอย่างนี้เลยนะครับขอให้ตัวชาวราศีตุลนั้นนะครับตั้งใจในการทำมาหากินนะฮะแล้วก็มุ่งมั่นในการงานของท่านท่านมีโอกาสที่จะร่ำรวยมีโอกาสที่จะได้โชคมีโอกาสที่จะได้เงินมาแบบฟลุกๆการค้าการขายการงานของท่านนั้นก็จะมีลูกฟลุกตามมานั่นเองนะครับในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่อย่างแน่นอนนะครับชาวราศีตุลและไพ่ Wheel of Fortune นี่นะครับชาวราศีตุลยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคลาภนะครับมีโอกาสที่จะได้ที่ดินมีโอกาสที่จะได้บ้านนะครับผมไพ่ใบนี้เป็นไพ่โชคเกี่ยวกับมรดกตกทอดเป็นไพ่ที่ให้โชคที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของอสังหาริมทรัพย์นั่นเองคนที่ลงทุนนะครับในตลาดหุ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอย่าลืมนะครับลองจับหุ้นที่เป็นประเภทอสังหาริมทรัพย์ดูมีโอกาสที่ท่านจะได้ผลกำไรก้อนใหญ่นั่นเองนะครับ ไปที่เรื่องความรักกันบ้างนะครับถ้าพูดถึงเรื่องความรักแล้วเราก็ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับชาวราศีตุล ชาวราศีตุลนั้นได้ไพ่10ถ้วยนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่9ตรงนี้ถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดนะครับผมในสำรับของไพ่ยิปซีนั่นเองไพ่ใบนี้หมายถึงการสร้างครอบครัวไพ่ใบนี้หมายถึงการแต่งงานการเริ่มต้นครอบครัวเริ่มต้นชีวิตคู่นั่นเองนะครับชาวราศีตุลชาวราศีตุลบางท่านนี่นะครับคบกันมานานถึงเวลาแล้วที่ท่านจะสละโสดถึงเวลาแล้วที่ท่านจะสร้างสถาบันครอบครัวของท่านให้เป็นปึกแผ่นนั่นเองนะครับนี่แหละจุดเริ่มต้นของความรักจุดเริ่มต้นของครอบครัวของท่านก็คือเดือนแห่งความรักนี่แหละนะครับท่านจะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ชาวราศีตุลถ้าหากว่าแต่งงานนะครับหรือว่าเข้าสู่ประตูวิวาห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักปีนี้บอกได้เลยนะครับว่าฤกษ์งามยามดีจริงๆนะครับชีวิตคู่ของท่านนั้นจะยืนยงคงกระพันจะอยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนู่นเลยนะครับมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเรือนอะไรประมาณนี้นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆเลยชาวราศีตุลท่านใดที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนไพ่ Queen of Cup นี่นะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักในครอบครัวเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสน่ห์ของชาวราศีตุลนะครับโดยเฉพาะยิ่งคุณผู้หญิงชาวราศีตุลนั้นจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางด้านของคำพูดคำจาเพราะว่าชาวราศีตุลนั้นจะเป็นคนที่พูดแบบตรงไปตรงมาไม่เสแสร้งแกล้งพูดนั่นเองนะครับเป็นคนที่มีมิตรไมตรีพูดแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสการคบกันนะครับคงเส้นคงวาตลอดนะฮะไม่ว่าวันเวลานั้นจะผ่านไปอย่างไรนะครับชาวราศีตุลนั้นก็ยังเป็นคนอย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะฮะต้องบอกอย่างนั้นเลยจริงๆแล้วไพ่ Queen of Cup นี่นะครับเป็นดวงแม่บ้านนั่นเองนะฮะดวงแม่บ้านหมายความว่าชาวราศีตุลนั้นจะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้ค่อนข้างดีดูแลลูกดูแลสามีดูแลบ้านเรือนให้สะอาดสะอ้านน่าอยู่น่าอาศัยอย่างนี้เป็นต้นนะครับและไพ่ Queen of Cup นี่นะครับก็หมายความว่าผู้หญิงชาวราศีตุลนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ไม่ได้มีเสน่ห์ที่หน้าตานะฮะหน้าตาอาจจะไม่ได้สะสวยสะดุดตาอะไรประมาณนั้นแต่คำพูดคำจานิสัยใจคอของท่านนั่นแหละนะครับจะมีเสน่ห์ส่งผลต่อคนใกล้ชิดนะฮะเขาจะมองว่าชาวราศีตุลนั้นเป็นที่ปรึกษาบางทีเอาเรานี่เป็นที่ปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักได้เลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็มักจะโทรมามักจะไลน์มาพูดคุยถามไถ่ถึงชาวราศีตุลนะครับแล้วก็เล่าเรื่องปัญหาชีวิตของเขาให้เราฟังให้เรานั้นเป็นที่ปรึกษาอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้ส่วนไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเป็นในด้านของความรักก็คือไพ่2ดาบนั่นเองนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่4ถ้าเกี่ยวข้องกับความรักนั่นก็หมายความว่า ชาวราศีตุลนี่นะครับผมอาจจะมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับทางด้านของคนรักเนื่องจากว่ามุมมองของชีวิตไม่เหมือนกันนะครับมองอะไรแต่ละอย่างนี่นะฮะไม่เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นคุยกันไม่นานก็จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ไม่ถึงขนาดที่ต้องมีการเลิกรากันนะครับผมทะเลาะกันนะฮะแต่ว่าไม่เลิกรากันนั่นเองนะครับส่วนไพ่ Wheel of Fortune นี่นะฮะถ้ามองในความรักก็ยังพอได้นะครับไพ่ใบนี้หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเพื่อนนะครับมีเพื่อนรักมีเพื่อนที่ดีมากๆนะฮะที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเขาจะมาให้คำแนะนำที่ดีเพื่อนคนนี้เป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีฐานะนะครับอาจจะชักชวนท่านไปทำธุรกิจการค้าการขายหรือว่าอาจจะชักชวนท่านนั้นไปทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วตัวท่านเองนั้นก็จะมีเงินมีทองขึ้นมาทำให้ฐานะการเงินของท่านนั้นดีขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับไพ่ Wheel of Fortune จะมีความหมายในลักษณะอย่างนี้นั่นเองนะครับ อีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของความรักของชาวราศีตุลคือไพ่ King of Pentacles หมายความว่าผู้หญิงชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยท่านจะได้เจอแฟนนะครับคือแฟนของท่านนั้นจะเป็นคนที่มีฐานะดีร่ำรวยมากๆอย่างนี้นั่นเองนะครับผมนี่คือเรื่องเกี่ยวกับความรักของชาวราศีตุลนั่นเองนะครับในช่วงเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีตุลในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ขอฝากเชิญชวนชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนชาวราศีตุลทุกท่านนั้นช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ